จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีรับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิพระราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา ณ ห้องโถงศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีชั้นหนึ่ง ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายทัศน์เหลืองสะอาดปลัดจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะเลขานุการกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ส่วนกลาง คณะกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดและผู้เกี่ยวข้อง เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนื่องในโอกาสครบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้เป็นผู้แทนเข้ารับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดในวันดังกล่าว และจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดพิธีรับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งและมีผู้ที่เข้าดำรงตำแหน่งแทนผู้เกษียณอายุราชการ จึงมีคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน ห้า ท่าน ที่ยังไม่เคยได้รับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้อัญเชิญเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบแก่กรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดจำนวน ห้า รายได้แก่ หนึ่ง พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี สอง นายสิริรัตน์บำรุงเสนา นายอำเภอศรีสวัสดิ์ สาม นายแผนสุขแสวง นายอำเภอหนองปรือ สี่ นายอนุสรณ์สง่าแสง นายอำเภอด่านมะขามเตี้ย และ ห้า นายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี